กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะนำโดยนายธนกร ศรีสุขสายผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แถลงข่าวการจัดการประกวดคลิปสั้นนะคะนำเสนอวัฒนธรรมไทยอย่างสร้างสรรค์ในหัวข้อเยาวชนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมภายใต้โครงการสร้างสรรค์ไทย 3 นะคะชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทหวังส่งเสริมการผลิตและการเผยแพร่สื่อปลอดภัยอย่างสร้างสรรค์เพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมทางความคิดที่ถูกต้องและเหมาะสมแก่เด็กและก็เยาวชนนะคะผ่านการนำเสนอพลังของซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมอันดีงามในท้องถิ่น ให้ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะคะสู่ระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติโดยเปิดโอกาสให้เด็กและก็เยาวชนนะคะที่มีอายุไม่เกิน 25 ปี ไม่จำกัดเพศนะคะการศึกษาอาชีพภูมิลำเนาและก็สัญชาตินะคะสามารถสมัครได้ทั้งประเภทบุคคลและประเภททีม นอกจากนี้นะคะผู้สมัครเข้าร่วมโครงการยังจะได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์นะคะและได้เรียนรู้แนวทางนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเข้าร่วมประกวดนะคะถึง 2 ครั้งโดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2567 นั่นเองค่ะ
ครับสร้างสรรค์ไทยปีที่ 3 นะครับภายใต้สโลแกนเยาวชนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม นะครับก็เป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต้องการเปิดพื้นที่นะครับให้น้องๆเยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 25 ปี ได้เรียกว่าปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์นำเรื่องราวในชีวิตประจำวันในชุมชนเรื่องใกล้ตัวนะครับที่เกี่ยวโยงกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม นะครับมาถ่ายทอดผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆนะครับเดิมปีแรกเนี่ยเราใช้บังคับว่าต้องเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับพอปีที่2นะครับเราก็ ไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นโทรศัพท์มือถือเท่านั้นส่วนปีนี้เข้าใจว่าจะใช้กลับไปใช้
แนวตั้ง
แนวตั้งนะครับภาพแนวตั้งเป็นหลักนะครับซึ่งก็เดี๋ยวนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับกล้องรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหความคมชัดสูงมากเพราะฉะนั้นในแง่ของอุปกรณ์ก็คิดว่าหลักก็เป็นโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ นะครับโครงการนี้ก็ต้องการให้ สะท้อนเรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรมคุณค่า ความเป็นไทยนะครับผ่านสายตาที่น้องๆเยาวชนนิสิตนักศึกษามองเห็นนะครับทำออกมาเป็นคลิปสั้นนะครับความยาวไม่เกิน5นาทีแล้วเราก็จะเปิด ให้มีการสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับคือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคม นะครับเราจะมีการฝึกอบรมให้ก่อนนะครับเป็นการฝึกอบรมแบบออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับเมื่อสมัครเข้ามาแล้วก็จะดูตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องวางแผนแต่เนิ่นๆว่าถ้าจะเตรียมชิ้นงานผลิตชิ้นงานนะครับก็ต้องวางแผนการผลิตให้ดีนะครับจะทำเดี่ยวก็ได้ทำเป็นทีมก็ได้นะครับส่งเข้ามานะครับให้กรรมการที่เราตั้งขึ้นเนี่ยได้พิจารณาคัดเลือกนะครับซึ่งวงเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับปีนี้ก็ 200,000 บาท นะครับตั้งแต่รางวัลชนะเลิศนะครับ 50,000 บาทนะครับรองชนะเลิศ 40,000 บาทแล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับรางวัล อันดับ 3 ก็ 30,000 บาทนะครับแล้วก็มีรางวัลชมเชยแล้วก็มีรางวัล Popular Vote ด้วยนะครับ 30,000 บาทเพราะฉะนั้น ถ้า ดูจาก จำนวนเงินรางวัลจริงๆก็ไม่น้อยนะครับแต่เหนือกว่าเงินรางวัลก็คือชิ้นงานและความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับเพราะฉะนั้นก็อยาก จะฝากเรียนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับว่าช่วยกันเผยแพร่นะครับเราก็อยากให้น้องๆเข้าร่วมโครงการกันเยอะๆครับเราก็มีคลิปวิดีโอที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยถูกตีกรอบด้วยหนึ่งเนี่ยสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับปลอดภัยและสร้างสรรค์นี่ความจริงกว้างมากเลยทำให้คนรักกันทำให้คนยิ้มสร้างแรงบันดาลใจสร้าง ต้นแบบในการดำเนินชีวิตนะครับทำให้คนมีความกตัญญูนะครับ เคารพในสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่กว้างมากเลยนะครับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยแต่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ก็รู้อยู่แล้วนะครับพวก fake news hate speech เรื่องเพศภาษาความรุนแรงนะครับเรื่องการบูลลี่นะครับเรื่องฉากมุมอะไรต่างๆที่มันหมิ่นเหม่นะครับต่อ เรื่องของความรู้สึกที่มันกระทบในเชิงจิตวิทยานะครับผิดกฎหมายนี่ก็ไม่ได้นะครับก็เป็นนิยามที่กองทุนมีให้อยู่แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ตีกรอบอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าก็มันไม่ถึงว่ามันไม่มีกรอบเลยนะครับ ปลอดภัยและสร้างสรรค์และสนุกด้วยเนี่ยจริงๆทำได้ดีด้วยนะครับสนุกด้วยนะครับก็มีแค่นี้เองครับจริงๆเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับเป็นเรื่องเดียวกันเลยเพราะการที่น้องถ่ายทอดเรื่องราวในเชิงวิถีชีวิตวัฒนธรรมบางทีอาจจะสร้างสตอรี่ของผลิตภัณฑ์ชุมชนหรืออาหารสักชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหดูแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้กินอาหารอ่ะเรากินเรื่องราวอ่ะนะยังไม่ทันได้รับประทานมันอิ่มแล้วอ่ะ มาดูสตอรี่เนี่ยดูสื่อเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ทันได้เข้าปากมันอิ่มไปแล้วอ่ะอันนี้คือพลังของการสื่อสาร นะครับเป็นเรื่องเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องจะใช้ ประเด็นหรือมุมของซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่จะสามารถสร้างความชื่นชมนิยมยินดีนะครับสร้าง พลังในการที่จะดึงดูดให้คนเข้าไปหาสิ่งที่มันเป็นคุณค่าหรือต้นทุนทางวัฒนธรรมของสังคมไทยแล้วเผยแพร่ออกไปสู่คนทั่วโลกได้อันนี้จะยอดเยี่ยมมากครับเรามีเพจตั้งแต่เพจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพจของไทยครีเอทีฟนะครับหรือเพจสร้างสรรค์ไทย นะครับแล้วก็ ติดต่อสื่อสารกับทางช่องทางอื่นๆของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ทุกช่องทางด้วยครับ
และสำหรับเยาวชนผู้ที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ creativethai3.com หรือจะติดตามข่าวสารของทางโครงการนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ